สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Disney Tsum Tsum ครับ และในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงอีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายน 2020 นี้นะครับ ซึ่งในเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนแห่ง Fairies หรือนางฟ้าของดิสนีย์เขานะครับที่จะมาโลดแล่นในเกม Disney Tsum Tsum กัน ก็จะมีตัวละครใหม่ที่เป็นเกี่ยวกับนางฟ้านะครับ แล้วก็มีในช่วงปลายเดือนเป็นอีเวนต์ของ Scratch หรือการฝนตัวที่เป็นสีเงินๆนะครับเพื่อเก็บของรางวัลมานะครับเรามาดูกันในส่วนของกาชาปองอื่นๆ แล้วก็อีเวนท์ที่มีเพิ่มขึ้นทั้งหมดในเดือนนี้ครับเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อีเวนต์หลักของเดือนนี้นะครับเป็นอีเวนต์ของ Season of Pixie Hollow นะครับก็จะเป็นอีเวนท์ที่รวบรวมเหล่านางฟ้านะครับเพื่อเคลียร์ mission ต่างๆนะครับสำคัญก็คือว่าเคลียร์แล้วเราก็จะได้ส่วนของตัว skill มาใช้อัพ skill ของตัวซูมที่คุณใช้เล่นอยู่นะครับรวมไปถึงเหรียญรวมไปถึงหัวใจแล้วก็ของรางวัลต่างๆ สุดท้ายก็คือเข็มกลัดที่คุณได้มาประจำอีเวนต์นั้นนะครับซึ่งอีเวนต์นี้ก็จะไปหมดเอาในช่วงปลายเดือนนะครับ แล้วก็อีเวนต์ปลายเดือนก็จะมีอีกอันนึงก็คือ Tsum Tsum Scratch ครับสำหรับใครที่เคยเล่นในช่วง 2 เดือนหรือ 3 เดือนที่แล้วนะครับก็การเล่นจะคล้ายๆกันครับจะมี mission มาให้คุณทำนะครับเมื่อคุณทำผ่าน mission ไปแล้วคุณก็จะได้ Scratch แผ่นสีเงินนี้เพื่อเก็บของก็ของรางวัลรวมไปถึงตัวละครต่างๆเหรียญหรือตั๋วอัพเลเวลของตัวละครนะครับก็จะมีทั้งหมด 15 ใบวันละ 3 ใบโผล่มาเรื่อยๆถ้าคุณสะสมไปเรื่อยๆก็โป้งเดียววันสุดท้าย 15 ใบต้องเคลียร์นะครับสตาร์ทวันที่ 25 เดือน 6 ครับหรือ 25 มิถุนายนนี้ครับในส่วนของกล่องกาชาปองนะครับมาดูกล่องกาชาปองกล่องแรกเลยนะครับก็จะเป็นกล่องกาชาปองของตัวละคร Fairies ครับผมทั้ง 4 ตัวนะครับซึ่งจะทยอยออกมาทีละ 2 ตัวให้คุณเลือกสะสมนะครับความสามารถของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะมีตัว Tinkerbell Periwinkle Silver Mist Rosetta นะครับตัว Tinkerbell จะเป็นเคลียร์ตัวซูมในตรงกลางนะครับแล้วก็ทางด้านข้างด้วยนะครับใครที่ add ไลน์ของ Disney Tsum Tsum ไว้ก็จะมีตัวละครตัว Tinkerbell แล้วก็ Periwinkle มาให้ดูแล้วนะครับว่า skill ของเขาเป็นรูปแบบไหนบ้างนะครับ ตัว Periwinkle ก็เป็นฝาแฝดของ Tinkerbell นะครับที่จะมาเสก Magic Bubble ขึ้นมานะครับแล้วหลังจากคุณกด Magic Bubble อันนั้นไปก็จะเคลียร์ตัวละครซูมประมาณ 20-30 ตัวละครนะครับตัวต่อมาเป็น Silver Mist แล้วก็ Rosetta นะครับในตัวของ Silver Mist เนี่ยก็จะเคลียร์ตัวละครซูมในตรงกลางนะครับส่วน Rosetta ก็เคลียร์ในแนวตั้งครับผมใน4ตัวนี้มีตัวไหนน่าสนใจบ้างก็สำหรับใครที่สนใจเกี่ยว Fairy Tale หรือชอบคลั่งไคล้ในตัวละครเทพธิดาของดิสนีย์อยู่แล้วนะครับก็แนะนำให้เก็บเอาไว้ใช้ก็มีประโยชน์พอสมควรครับแต่สำหรับใครที่มีเป้าหมายที่จะเก็บเงินเอาไว้สำหรับตัวใดตัวหนึ่งในอนาคต ก็เก็บเงินไว้ได้เช่นเดียวกันครับ สำหรับกล่องกาชาปองกล่องอื่นๆนะครับในส่วนของกาชาปองเลือกจับนะครับ ก็จะมีตัวละครมาให้เลือกเป็นตัว Tinker Bell ตัวเก่านะครับ3ตัวที่อยู่ในกล่องกาชาปองแบบเลือกจับ ส่วนอีกกล่องนึงนะครับก็จะมีตัวละคร Forky ที่อยู่ในเรื่อง Toy Story กลับมาแล้วนะครับเป็น Limited เหมือนกันนะครับกล่องกาชาปองเลือกจับก็ทุกเดือนผมแนะนำให้เตรียมเงินไว้แล้วก็เปิดให้หมดทุกเดือนนะครับเพื่อจะได้ตั๋ว skill ในรางวัลสุดท้ายมาด้วยครับ กล่องแบบ Select Box จำกัดตัวละครตัวซูม 12 ตัวนะครับ ก็มีดังต่อไปนี้ครับ ใครที่สนใจก็เลือกเปิดได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวที่สำคัญในทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ ผมเล็งไปที่ Maleficent Dragon นะครับ เป็นตัวหนึ่งที่สามารถทำคะแนนแล้วก็เก็บเหรียญได้ค่อนข้างดีเช่นเดียวกันนะครับ อีกตัวหนึ่งคือ Lumiere ใครยังไม่มีควรจะมีนะครับ เพราะตัวนี้ skill ของเขาคือการเคลียร์ตัวละครทางหน้าจอแล้วก็ทำให้คุณเข้าโหมด Fever ได้เร็วขึ้น ถ้าใครอยู่ในโหมด Fever แล้วมันก็จะถูกนับเป็น Fever อีกครั้งหนึ่งสำคัญยังไงมันจะมี mission บาง mission ครับ ใครที่ผ่านในอีเวนต์เดือนพฤษภาคมมานะครับ มี mission หนึ่งที่คุณต้องทำ Fever 10 ครั้งใน 1 การเล่น ตัวรูมิเยนี้ก็มีประโยชน์ในตอนนั้นนะครับทำ skill ปั๊บนับ1 Fever ทันที ก็ทำให้ผ่าน mission ได้ง่ายขึ้นครับ รวมไปถึง Miss Bunny นะครับ เจ้ากระต่ายสีเหลืองที่จะทำให้เสก bubble ขึ้นมาตรงหน้าจอนะครับ แล้วก็สุ่ม เป็น bubble เวลา bubble เงินนะครับ ก็ใช้สำหรับใน mission ที่คุณต้องเคลียร์ bubble ให้ได้ตามจำนวนนะครับ รวมไปถึงการเคลียร์ bubble แบบเวลา เคลียร์ bubble แบบเงินที่เกมกำหนดมาให้ด้วยครับ มาดูอีกอีเวนต์หนึ่งนะครับ เป็นอีเวนต์ permanent นะครับ ก็คือการเพิ่มมาของบิงโกใบที่ 19 นะครับ ก็เคลียร์แล้วน่าจะได้ตั๋ว skill นะครับ จากที่เขาโปรโมทเอาไว้ในหน้าจอนี้นะครับสำหรับใครที่ใบบิงโกเก่าๆยังเก็บเอาไว้นะครับ ในช่วงหมดอีเวนต์หมดกิจกรรมก็เอาไปเคลียร์ใบเก่าได้นะครับ สับเปลี่ยนไปสับเปลี่ยนมาได้ ใบนี้ก็เป็นใบที่ 19 แล้ว ของค่อนข้างดีนะครับ ใครยังไม่เคลียร์บิงโกใบเก่าๆ แนะนำให้ไปเคลียร์ซะนะครับ และนั่นก็คืออีเวนต์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายน 2020 นี้นะครับ เดี๋ยวอีเวนต์มาผมจะรีวิวอีเวนต์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ รวมถึงบิงโกด้วยถ้ามีโอกาสนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ฝากเอาไว้เท่านี้นะครับ ใครที่มีคอมเมนต์หรือมีข้อเสนอแนะยังไงอยากให้ทำคลิปแบบไหน คอมเมนต์กันมาได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ